อะไรนะ ละไม่ลำจริงๆเหรออ่ะลำก็ได้มา กราบสวัสดีคุณแม่นะครับพี่น้องแฟนทุกท่านนะครับ ที่มาติดตามให้กำลังใจน้องนนทนนท์นะครับวันนี้น้องนนทนนท์มาโชว์ตัวให้ทุกท่านแล้วนะครับ
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อนะครับ มาเลยครับคุณแม่ครับเตรียมเลยครับคุณแม่เตรียมเลยฮะ เตรียมเลยนะครับคุณแม่ครับ
น้องนนท์คนนี้ลีลาซะเหลือเกิน
ลีลาแป๊บเดียวฮะบอกเลยว่าลีลาเหลือร้ายนะครับ
ส่วนสูง190
ได้โอเคมารับเลยรับเลยรับเลย ขอบคุณมากนะครับ
วันนี้ที่ถูกลอตเตอรี่
อะไรนะ
ที่ถูกลอตเตอรี่
โอ้มีคุณแม่มาอีกแล้วครับเนี่ย
โอ้โห
คุณแม่สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะอันนี้เป็นธีมหมอแคนเหรอฮะ อันนี้มาแบบง่ายๆเลยไหม
เอาคุณแม่กลับแล้วเหรอครับปลอดภัยนะครับคุณแม่
ใจเย็น
ได้ครับขอบคุณมากครับอันนี้อะไรครับเนี่ย โอ้คุณแม่มาแม็ก คุณแม่ครับ มาลัยไม่ใช่พระป่านะครับไม่ใช่กฐินนะครับ คุณแม่มาเหมือนเสียบตามกิ่งเลยนะครับ
ๆเออ
ชอบมากนะครับ100 บาทถ่ายรูปเหมือน10,000เลยนะครับ
โอ้โห
ได้เอามีไหว้ด้วยนะครับ
โอ้โห
เอาคุณแม่เล็งดีๆฮะผมยืนเลยนะครับ
หลวงพ่อนนท์
ไม่รู้จะทำอะไรไงจะช่วยก็ช่วยไม่ได้เลยบอกเอาเบาๆค่อยๆนะครับ
โอ้เดี๋ยว
คุณแม่ครับ
เดี๋ยวจะเจอไม้ลูกชิ้นนะครับคุณแม่
คุณแม่ครับ คุณแม่เร็วๆฮะ100 เดียวเองครับคุณแม่ครับ ครับผมคุณแม่ครับโอ้ยแม็กตรงถุงแม่ครับ
โอ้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 แม่
ใช่สิครับคุณแม่แม็กตรงถุงพลาสติกเหรอฮะ ได้ครับ มีใครจะต่อไหม
โอ้โอ้
โอ้ขอบคุณมากร้องลิเกด้วย
โอ้โห
กราบเรียนคุณแม่นะครับสวัสดีนะครับคุณแม่นะครับ สวัสดีนะคุณแม่มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย โอ้โห ร้องงามๆเลยครับคุณแม่ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณแม่ครับ โอ้จับมือครับคุณแม่ครับขอบคุณมากนะครับ เอาว่ะเอาว่ะ
โอ้โหฝั่งนี้ยอมไหมเนี่ย
เฮ้ย อะไรนะฮะ ร้องเพลงลูกทุ่งเชื่อไหมครับที่ได้มาเนี่ยยังไม่พอจ่ายค่าลิขสิทธิ์เลยครับ แม่ให้100แต่ให้ผมเสีย10,000นะครับ ฉลาดมากนะครับนี่คือ โอ้น่ารักมากมีอีกเหรอครับเนี่ยเอาคุณแม่สวัสดีครับ โอ้ต้องลำเลยต้องลำเลย
ต้องรับไปรับ
รอแป๊บนึงนะครับคุณแม่ครับน้องอาจจะลำนิดนึงนะครับคุณแม่ไม่ต้องลำครับคุณแม่อย่าตลกครับ แป๊บเดียวครับคุณแม่ครับ ใกล้แล้วครับคุณแม่ครับมาแล้วครับ โอ้ พอแล้ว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 ขอบคุณมากครับ
พอแล้ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก อันนี้อาจจะต้องวงใหญ่นิดนึงเพราะเป็นแบงค์พัน
โอเคโอเค
อะไร คุณแม่ครับมันปวดเข่าแล้วเกินครับ รับได้เลยคุณแม่ครับ
เหงื่อเต็มหลังแล้ว
ลองเพลงลูกทุ่งให้ฟังหน่อยคุณแม่ครับรู้ไหมครับค่าลิขสิทธิ์เนี่ยไม่ใช่แค่ 1,000 บาทนะครับ ค่าลิขสิทธิ์นี่มันเกือบแสนนะครับคุณแม่ครับ เดี๋ยวเซ็นเช็คให้เอาเช็คมาดูก่อนครับ ผมรอได้เอาเช็คมาดูก่อน แฟนๆครับคุณแม่ อะไรนะครับ
ว่าอยู่รอด้วย
อยู่รอ จริงไหม อยู่รอจริงไหม ไม่เคยได้ยินเลยเอาถ่ายรูปโอเคถ่ายรูปครับ สภาพตอนนี้นะครับผมเหมือนแพนด้าเอาส่งเสียงกันตัวเองหนึ่งทีโอ้ลุกยากเหมือนกัน
เอาไปช่วย ได้ไหมเดี๋ยวเกงขาด